สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมไม่ได้อัปเดตไอดีบากินานๆนะ แต่ผมก็ไม่ได้เลิกเล่นนะ ผมก็บอกเลยนะว่าผมเล่นอยู่นะเรื่อยๆนะครับ แต่แค่ไม่ได้ทำคลิปนะ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ รู้สึกช่วงนี้ก็รู้สึกหมด passion กับ Ranger นะครับไม่รู้จะทำอะไรสุ่มไปก็เกลือนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยมี passion นะครับ นี่เราก็มาเปิดนี่ก่อนเลย ตัวล้างซวยครับ นี่ขาล็อกไปตัวแรก นี่แชมเปญ แล้วก็เรียบร้อยฟันเหลืองนะครับ ต่อมาก็เป็นตัวนี้ผมจะเปิดไปเลยนะครับ เราอย่าไปให้เกมมันได้คิดนะครับ เราเปิดไปเร็วๆนะครับ นี่ครับก็เกลือเนี่ยผมถึงหมด passion นะครับ เรียบร้อยนะครับ <laughs> นี่นะครับ โคตรฟันเหลืองนะครับ โอ้โห คลิปจบไวเลยอย่างงี้ ฟันเหลืองว่ะ โอ้จบไวจริง ตามนี้เลยทุกคน จบไว เดี๋ยว PP ให้ดูแล้วกันนะครับสักหน่อย โหจบแบบโห เกมไวเลยอะ จริงทีมผมเกียร์มันก็ดีอยู่แล้วแหละ แต่ก็อยากได้เพิ่มอะนะนี่ผมไม่เก็บเพชรการันตีแล้วเนี่ย ไม่มีอะดองเพชรอะ ไม่รู้จัก หลังจากไตแตกสลายไปก็มันก็เละเป็นโจ๊กนะครับ ชิวๆนะ ที่ผมไม่ถอดตัวการบินเพราะว่า ขี้เกียจสลับทีมไปมานะ แค่ทีมแค่นี้ผมก็ตบหมดแล้วนะครับ มันก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่นะครับ มันก็ตบหมดจริงๆอะนะ เพราะทีมมันโหดอะนะ สายฟรีมันก็โหดได้ ก็ชิวๆ quest รายวันก็ไม่ค่อยได้ทำด้วย เข้ามาแค่ login อะ ดูดิ ชิลแค่ไหนถามใจเธอดูอะ ทุกคนก็ดูเอาแล้วกัน ทีมผมมันลั่นมากอะดิ สล็อตบอกเอาไม่อยู่อะ ดูดิ นี่ขนาดผมต่อให้ไม่เอาการบินออกไม่ใช้ไอเทมด้วยเนี่ย เฮ้ยหรือว่าจะเหลืองวะ เฮ้ย ฟันเหลืองวะ ไม่น่างกเลยตู ไอเทมมีไว้ใช้วะ <laughs> เหี้ยฟันเหลืองแล้ว ฟันเหลืองว่ะ อย่าโมเยอะชีวิต โอ้โห ไม่น่างกไอเทมเลยชีวิต เออเฮ้อ มันก็ไม่ทันแล้วไง แล้วผมก็ฟันเหลืองไง แค่นั้นเอง โอ้ เกมเว้ย โอ้ ตัวระเบิดว่ะ ผมมาใหม่ได้ไหมผมอยากแก้มือว่ะ ไม่ไหวแล้ว โอ้โหพลาดว่ะ ประมาทไปหน่อย ไม่งกแล้วไอ้ทองไอเทมนี้ไม่ใช้ไหม ตบผมที โอ้โห เมื่อกี้ผมใช้ไอเทมนะผมบอกเลยผมชนะเลยแหละ โอ้โหแต่เรางกไงเรางกเราก็ต้องยอมรับนะ เรางกเองแค่นั้นเองเฮ้ยถ้าผมกดพีผมจะสลับทีมไปกดลูกไฟ จบเลยชีวิต โหคลิปนี้ผมบอกเลยว่าคลิปไวนะ จบไว นะ ถ้าเกลือมันก็จบไวอย่างนี้นะหมดไฟเลยวะ ไฟที่กำลังจะลุกโชนมันก็หมดแล้วว่ะ หมด ช่วงนี้ก็พักไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวกลับมีไฟเดี๋ยวก็มาทำแบบลั่นๆใหม่ เดี๋ยวมาดูดิว่าบอสมันจะการไหวไหม มันก็ไหวเนี่ย เรียบร้อย ง่ายๆนะทุกคนนะ อย่าไปคงอย่าไปเครียดไปอย่าซีลงอย่าซีเรียส นี่ไงอยากโดนผมไปแล้ว ชื่อไอดีอยากโดนเนี่ยโดนผมไปแล้ว ผมบอกเลยว่าชิวๆ ไม่มีสล็อตด้วย มีสล็อตมันพลิกเกมได้ไง เวลาเจอสล็อตก็ อย่าไปงกไอเทมเหมือนผมนะ ฟันเหลืองเลย เรียบร้อย หมดแล้วสินะ สูญสิ้นแล้ว มวลมนุษยชาติอ่ะ โอ้โหเจ๊งว่ะ โอ้โห 2 2 4โอ้เหลืองว่ะไว้ก่อนเลยแล้วเจอใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับผม